สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพแนะนำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้อง ได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะบ่เว้าหลายยายห้างเนาะพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลตำเล่าอาจารย์ทันแหลกเพิ่นเลยนะจ้า มาเบิ่งแนวทางนี้เป็นแนวทาง คุณหญิงงามใจเนาะพี่น้องคุณหญิงงามใจบอกว่ามื้อนี้ตำเล่าเด่นอยู่ที่แปดเนาะพี่น้องเนาะเด่นอยู่ที่แปดเนาะจ้าเม็ดเดียวแปดสี่เจ็ดแปดสี่เจ็ดสี่แปดสี่เนาะค่ะสำหรับแนวทางของคุณหญิงงามใจเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดโบว่าสันตำลาววันนี้เนาะเด่นสองกับสาม แคปหน้าจอเลยนะจ้าพี่น้องมีสองตัวและสามตัวเนาะจ้า อ่า อันในแนวทางหลายกับแคปหน้าจอได้เนาะพี่น้องเนาะทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอัน เป็นแนวทางของอาจารย์หนุ่มเมืองพลานนะคะพี่น้องคะอาจารย์หนุ่มเมืองพลานบอกว่ามื้อนี้เด่นบนล่างอยู่ที่แปดนะคะพี่น้องเด่นบนล่างอยู่ที่แปดเนาะเม็ดเดียวสามแปดกับสี่แปดพะนะ มากระจวดจ้าใจเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแนวทางของอาจารย์เสือคิมนะคะเสือคิมชากังลาวมื้อนี้เด่นเจ็ดพะนัดพี่น้องเพิ่นว่าเนาะเด่นอยู่ที่เจ็ดนะคะพี่น้องเน้นเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สองและเจ็ด สามเม็ดเดียวห้าเจ็ดสามมาสั่นเอาพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็น แนวทางเนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดมาหน่อยเนาะแอดมาหน่อยบอกว่ามื้อนี้ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ห้า หก ห้า เจ็ด หก เจ็ดนะคะสอง ห้า หก สอง หก เจ็ดและห้า ศูนย์ เจ็ดแอดมาหน่อยเนาะค่ะพี่น้องมาปุ๊บยายไพ่ลงปั๊บเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะฝ้าวออกมาให้พี่น้องรอเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มานะคะพี่น้องคะอ่าแนวทางเพิ่นบอกว่ารูดอยู่ที่อ่าเน้นตั้งแต่สองเก้าฮอดอ่าสอง สองเก้าศูนย์ถึงกับอ่าสองเก้าศูนย์ถึงสองเก้าเก้า สามเก้าศูนย์ถึงสามเก้าเก้าเนาะพี่น้องสำหรับแนวทางของเพิ่นเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์แม่นบนนะคะวันนี้เด่นเจ็ดว่าสันอาจารย์แม่นบนว่าเนาะเจ็ดศูนย์ เจ็ดแปดและเจ็ดเก้ากันเบิ่นเจ็ดเจ็ดว่าสันพี่น้องเอามักตัวใดกับพิจารณานำเพิ่นใดเนาะทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วจะเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดไนเนาะแอดไนบอกว่ามื้อนี้เด่นเก่านะคะอ่ามีศูนย์ เก้าอ่าเจ็ด เก้า แปด เก้า แปด ศูนย์ เก้า เจ็ดอ่าศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด แปด จับเก่าเด้อพี่น้องเด้อเจ็ด แปด เก้านะคะพี่น้องพิจารณาตามสูตรเพิ่นใดเนาะทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางจะมีข้อความแจ้งเตือนแน่พี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดไทยๆว่าสั่นตำลาวมื้อนี้เด่นห้า ห้าหกห้าแปดนะคะห้าเก้าหกหกหกแปดหกเก้าว่าสั่นพี่น้องเอามักตัวใดก็พิจารณาตามเพิ่นได้เนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางข้อค้นคนสูตรเนาะพี่น้องอ่าแคปหน้าจอได้เลยนะคะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดสุดใจนะคะแอดสุดใจแล้วบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นศูนย์กับหนึ่งว่าสั่นพี่น้องคะหกศูนย์หกหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งว่าสั่นเพิ่นว่า แอดสุดใจเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาละค่ะละอ่อนเหนือนะคะละอ่อนเหนืองวดที่แล้วข้างเทิงหลุดว่าสั่นพี่น้องคะข้างบนหลุดเนาะงวดนี้สองสี่ สองห้า เจ็ดสี่และเจ็ดห้าแนวทางเทิงละอ่อนเหนือต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางลางแนวทางลางงวดที่แล้วก็หลุดคือกันอุ้ยเข่าหกหนึ่งว่าสั่นพี่น้องงวดงวดลงหันยายไพ่บ่ได้เอาละอ่อนเหนือมาลงไห้เนาะค่ะมาเบิ่งค่ะงวดนี้มันบอกว่าข้างล่างหกหก หกเจ็ด สองหกและสองเจ็ดนะคะพี่น้อง ว่ากันไปตามสูตรเนาะพี่น้องเนาะ สิให้เข้าให้หลุดตลอดมันก็เป็นไปบ่ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะมีเข้ามีหลุดล่ะทุกสำนักทุกอาจารย์ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหนุ่มสุพรรณพี่น้องคะเด่นแปดกับเก้าเนาะมื้อนี้แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม เก้าหนึ่ง เก้าสองและเก้าสาม ศูนย์แปดสองว่าสั่นตามลาวหนุ่มสุพรรณเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้อาจารย์กรกาฬสินธุ์บอกว่ามื้อนี้เด่นแปดนะคะเพิ่นบอกว่าแปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้าเนาะค่ะแปดเอ่อเก้าแปดเจ็ดนะคะสามตัวเพิ่นเนาะสี่ตัวก็มีมักตัวใดก็จวดจ้าตามเพิ่นได้ต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดมีแอดมีบอกว่าเด่นสี่เนาะค่ะสี่สอง สี่สี่ สี่แปด สองแปด แปดสี่สองมาสั่นสำหรับแนวทางของแอดมีเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดเรนโบนะคะแอดเรนโบงวดที่แล้วเข้าหกหนึ่งเด่นหนึ่งนะจ๊ะวันนี้เด่น สี่ห้าหกว่าสั่นพี่น้องแคปหน้าจอได้เลยนะคะ ตัวเลขหลายต้องขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อยายไพ่บ่ได้อ่านให้เนาะค่ะรอหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์เนาะพี่น้องจังบ่ได้ให้ไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะจังได้ลงสาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์เพิ่นก็ลงลงบ่พร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องรอเพราะว่าอัน บางอาจารย์พี่น้องเพิ่นก็อยากได้มานะคะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของเก่าเงินเก่าทองเนาะเด่นสามกับเก้าฟันสามมาสั่นพี่น้องคะเน้นสามศูนย์ล่องสามหนึ่งพะนะเอามากระจวดต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี่เด้อพี่น้องเซียนพยัคฆ์เด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นแนวทางของเซียนพยัคฆ์เนาะพี่น้องเนาะเข้าดีเด้อพี่น้องเซียนพยัคฆ์เพิ่นงวดนี้เด่นหกกับเก้าเนาะหนึ่งศูนย์หกว่าสั่นเพิ่นมีสามตัวมาร่วมเด้มื้อนี้เพิ่นว่าเนาะบาทที่นี่ศูนย์หก หนึ่งหก สองหก แปดหกเนาะจ้ะเก้าสอง เก้าสาม เก้าห้าและเก้าหกมักตัวใดก็พิจารณานำเพิ่นได้เนาะ มักกะจวดจัดได้ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอเต้นะคะสามตัววาสันพี่น้องคะงวดที่แล้วเขาสี่สามมาจ้างวดนี้เน้นตัวเดียวเลยเจ็ดสามวาสันพี่น้อง ชุดเต็มแคปหน้าจอเลยเนาะเพิ่นเพิ่นเน้นเจ็ดสามตัวเดียวเอเต้เนาะค่ะบางมือกับเพิ่นกับมีมาให้บางมือกับบ่มีมาให้เนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เม็ดเดียวแขนแขนฟันไปเลยเจ็ดสามวาสันพี่น้องสำหรับแนวทางของเอเต้เนาะ เอามากับพิจารณานำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าคนไทยหัวใจสิงเนาะพี่น้องเด่นมื้อนี้หกแปดศูนย์ว่าซั่นพี่น้องคะ แคปหน้าจอเอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ เลขเด่นเพิ่นกับเขาดีเด้พี่น้องคนไทยหัวใจสิงเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางลาวเด้อว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นว่าเนาะตำลาววันนี้ว่าซั่นงวดที่แล้วเข้าเอ่อ หนึ่งสี่สามเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นเน้น เจ็ดอ่าเก้าเจ็ดศูนย์แปดแปดหนึ่งว่าซั่นแปดชุดพี่น้องคะแคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยนะคะ แปดชุดนะคะพี่น้องคะสามตัวตรงเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอ่าสูตรนี้เป็นแนวทางของตะวันทอแสงนะคะเด่นสองกับเก่าเนาะมีสองสี่ สี่เจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดสอง เก้าศูนย์ เก้าหกเนาะจ้ะแถมสองเก่ากับเจ็ดสามมาสั่นพี่น้อง นะคะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดตำลาวนะคะพี่น้องงวดที่แล้วเข้าสี่สามเนาะจ้ะงวดนี้หนึ่งเจ็ด สองแปด สามเจ็ดอ่าหนึ่งแปด สองเจ็ดและสามแปดว่าสั่นอ่ะว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะมักตัวใดก็ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางล่ะค่ะพี่น้องเนาะ มักตัวใดก็ค่อยว่ากันเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง เอา มาเบิ่งค่ะตามลาวมื้อนี้เป็นคู่โตดว่าสั่นพี่น้องงวดที่แล้วเข้าสี่สามเนาะจ้ะเอาแคปหน้าจอมีสองตัวและสามตัวชัดบ่เนาะพี่น้องเนาะชัดบ่ค่ะพี่น้องคะอ่ะ แคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้อง งวดนี้ก็หลายเติบหลายตัวเติบเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบางงวดเพิ่นก็มีพยายามสิพยายามหามาให้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแม่น้องแซมว่าซั่นพี่น้องตำลาวมื้อนี้สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่เก้า ห้าเก้า ห้าหก ห้าเจ็ดและเก้าหนึ่งนะคะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดฟินิกเนาะแอดฟินิกบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นเก้ากับสี่ว่าซั่นเก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่นะคะสี่ศูนย์ สี่สอง หกสี่ สองเก้า สี่ศูนย์ว่าซั่นสำหรับแอดฟินิกเนาะพี่น้องเนาะ ว่ากันไปตามสูตรเนาะพี่น้องเนาะทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางนี่แหละ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของยายไพเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วหลุดนะคะมาตามต่อว่างวดนี้ของยายไพจะเข้าบ่เด่นบ่คือหมู่ดอกเด่นสามกับเก้าเนาะค่ะแต่ว่าเน้นที่สุดก็คือสามเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสองศูนย์สามนะคะแล้วก็ จับก็คือจับชุดเด่นก็คือสามสี่ สามเก้าและสามศูนย์นะคะพี่น้องเอาว่าตัวใดมักตัวใดก็พิจารณานำเพิ่นได้เนาะชุดวินอยู่ที่สองอ่าสองสามเก้าศูนย์นะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดเวนนะคะแอดเวนก็บอกว่าเด่นสามเนาะค่ะสามห้า สามหก สามสี่ สามเจ็ดว่าซั่นหกสามห้าพะนะพี่น้องเอาว่าไปตามสูตรเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดสมัยนะคะงวดที่แล้วเขาอันเขาแถวเทิงว่าซั่นงวดนี้เพิ่นเลขเด่นเพิ่นมีอยู่แปดเก้า แปดหกสองเนาะจ้ะ หกสองหรือหกเก้าหกเก้าเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นบอกว่าชุดกันที่หกสอง หกหก เก้าเก้าพะนะพี่น้องแอดสมัยแล้วว่าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะพี่น้องเด่นที่สุดคือหกสองกับสองเจ็ดนะคะสองตัวเนาะ ลองเบิ่งค่ะพี่น้องสองหกสองเจ็ดนะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าของแอดบักคำหน่อยเนาะเด่นหาฟาดหาแปดวิถ้าออกห้าแปดมางวดนี้เสียใจเลยเนาะเพราะว่างวดที่แล้วยายไพ่จวดห้าแปดนะคะ ชุดวินอยู่ที่สองห้าแปดเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตำล่าว่าสั่นของเพิ่นเขาดีได้พี่น้องเลขเด่นสามกับศูนย์น้อยเด่นสามกับศูนย์ว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะเอลเด่นแล้วว่า บาทที่นี่เพิ่นบอกว่าสามศูนย์ สามหนึ่ง สามเก้าและสามแปด เด่นคือกันกับยายไพ่ตัวนี้ เนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดบีวันนาว่าสั่น อันคนละสูตรกันเด้อเลือกเอามักเองมักสูตรใดว่าสั่นที่สอบคือสามศูนย์เอ้ยที่สอบคือสามหนึ่ง สามแปดและเจ็ดเจ็ดว่าสั่นพี่น้องมีอยู่สองสูตรแอดบีวันนานะคะพี่น้องมีตามลาวให้ด้วยนะคะพี่น้องคะว่ากันไปตามสูตรเด้อมักแนวทางอาจารย์ท่านใดก็ค่อยแคปเอาเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดรัชนกบอกว่ามื้อนี้เด่นเจ็ดกับแปดนะจ๊ะสามเอ่อสี่ตัวสองแปดเจ็ดสองพะนะแปดเจ็ดสอง ศูนย์เจ็ดสอง เก้าเจ็ดสอง ศูนย์เจ็ดแปด สองเจ็ดแปดนะจ๊ะสองตัวอยู่ที่อ่าสองแปด เจ็ดแปดและเจ็ดสองนะคะสำหรับแนวทางของแอดรัชนกเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของหนุ่มหน้าหวาเนาะ อ่าสอง สองหนึ่ง สามหนึ่ง สี่แปด สี่เก้า สี่เก้า สองหนึ่งนะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอ่าเพิ่นให้มางวดนี้เด่นเจ็ดกับแปดฟันแปดว่าซั่นพี่น้องอ่าเน้นแปดหก แปดเจ็ด เจ็ดแปด แปดแปด สามแปด แปดเก้าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดเพนเพนพารวยเนาะแอดเพนเพนพารวยบอกว่างวดนี้เด่นอยู่ที่สามนะคะพี่น้องค่ะเลขเด่นสามอ่าสองสาม สามศูนย์ สามสาม สามห้านะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดการ์ตูนเนาะแอดตูนบอกว่าเด่นสองกับสามมาสั่นสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสามเจ็ดสามแปดและสามเก้าไปกลับบนรางเด้อว่าสั่นแอดการ์ตูนละว่าเนาะไผมักแนวทางแอดการ์ตูนก็แคปหน้าจอได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดโกนะจ้าเพิ่นบอกว่าตำเล่ามื้อนี้เด่นอยู่ที่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สอง เจ็ด และ สอง แปด นะคะตำลาววันนี้เนาะ อันนี้นายหนุ่มพี่น้องค่ะนายหนุ่มงวดที่แล้วเขาหนึ่งหกเนาะจ้ะเขาจริงเนาะพี่น้องงวดนี้เพิ่นน่าจะเด่นอยู่เจ็ด สี่ ห้า สาม สาม ห้า สาม เจ็ดว่าซั่นพี่น้องอุ้ย ยายไพ่คือดีใจได้เพิ่นเน้นสามเนาะเด่นอยู่ที่สามบ่แม่นเบิดแล้วบ่พี่น้อง เบิดแล้วเด้เนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขผู้สุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า